ไม่มีคนกำลังซื้อด้วยเหรอ ดีใจค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลองกดดูนะคะ ถ้าอบ anti melasma ลดฝ้าหน้า bright เนี่ย1แถม1ปกติ 590 ตอนนี้ 590 ได้ไป 2 หลอด ตอนนี้คนดู 1,200 คน เต้น กลัวลูกลงมาเห็นแม่เต้นหน้าโทรศัพท์ ลูกจะตีความว่าแม่เป็นคนยังไง เต้น ส่งของมาอีกส่งประวานส่งประสาทมาได้เลยนะคะ <gasps> มีคนให้เพชร มีคนให้เพชร ไม่ขายของแล้วค่ะ ขอของด้วยค่ะ ขอเพชรค่ะ ขอเพชรค่ะ <laughs> คือถ้าเราจะทำอะไรสักตัวหนึ่งอะมีคนให้เพชร ไม่ขายของ เต้น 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 <laughs> คือผิวเราจะกระจ่างใส product ทุกตัวของปอว้ายอลินออกไปก่อนลูก ออกไปก่อน
อลินออกมาก่อนอลินออกมาก่อนเดี๋ยว TikTok ปลิว
เดี๋ยวไลฟ์แม่กระเด็น เหมือนลูกปอจะอยากเข้ามาโปรโมทไหนๆเอามาให้แม่ดูซิ อันนี้ลูกปอทำนะคะ เป็นผลงาน พี่อลินเข้ามาไม่ได้นะลูก เดี๋ยวไลฟ์ปิวนี่ อันนี้คือผลงานของพี่อลัน
แต่ว่าคุณแม่ไม่อยาก
โอ้คุณแม่อยากให้หนูอยู่ด้วยแต่ว่าในนี้เขา โอเค
แต่ว่าคุณแม่ เพราะว่าหนูว่ามันได้
ลูก
ขึ้นมาแล้วทำไมหนู
อันนี้น้องอลันไม่ได้มานี่โปรเจกต์น้องอลันแม่เอามาอวดเฉยๆว่าเป็นรถถังน้องอลัน แต่ว่าในเนี้ยแม่กำลังไลฟ์นี่พี่อลินยืนข้างๆแม่ได้แต่ถ้าพี่อลินเข้ามานะเขาจะเข้าใจว่าไลฟ์นี้มีเด็กเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ลูกงอน
อะไรเอาช็อกโกแลตหรือเอา
ทำไมแม่ไม่ให้หนูเข้ามาด้วย
ธรรมดา
<laughs> สบู่ตัวเนี้ยมันต่อยอดมาจากเราทำร้านกาแฟใช่ปะคะแล้วก็ เอ๊ะเหมือนมีเด็กอยู่ข้างหลัง
อันนั้นกลับมาก่อนอันนั้นกลับมาก่อน
มีเด็กคนนี้ที่เต้นโดนัทยังมีรูเมื่อวานหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาห้าม
<laughs> TikTok เนี่ยเขาถ้าเขา detect ได้ว่ามีเด็กเนี่ย
เขาจะห้าม ถ้ามีเด็กเขาจะปิวเลย
ไลฟ์แม่จะปลิว ดังนั้นห้ามโผล่หน้าเขาจะได้ detect ไม่ออกว่าเป็นมนุษย์ ให้โผล่มาแต่แขนนี่ พอ AI โง่ถามแม่ก็จะบอกแม่มีสี่มืออย่างเงี้ย นี่มันปูแล้วนี่
ว้าว
เอาไปเดี๋ยวไลฟ์ปลิวอลินเอาไปก่อน
ดัน
ถ้าไลฟ์ปลิวก็จะบอกว่านั่นคือรูป ภาพดิฉันเองค่ะ ขอบคุณมากเลยถ้าเหงาๆปอนไลฟ์ทุกวัน 7 โมงเลยเรามาเจอกันนะคะ